หมอให้อยู่แบบหม่องแบบว่าบรรยากาศดีๆ ถ่ายเทสะดวก แล้วก็อยู่แบบว่านี่พอดีแหละ มาเล่นอยู่ห้องนี้แล้วก็เลี้ยงหมาน้อยน่ารัก อยู่แบบเมาะๆแมะๆซะก่อนในช่วงนี้ ช่วงที่พักรักษาตัวนะคะ เพราะว่าหมอก็อยากให้รีบตั้งใจรักษา อยากให้มันหาย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นแนวอื่นพี่น้อง เนี่ยเราอยู่บ้านสวน มันมีบรรยากาศให้ย่างเบิ่งเนาะ
หัวแห้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็สิไปย่างสูดบรรยากาศ ไปเบิ่งห้องนำแหละ เฮ็ดห้องใหม่ว่าห้องฮอดไสแล้วนะคะ
แซ่บแซ่บ
ช่วงนี้ก็สิอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนิลุยในเวอร์ชั่นไปทำงานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอพักออกก่อนสัก 3 วัน หมอว่าให้พักผ่อนเพียงพอ 2 เดือน
หรือว่า 3 วัน
ให้กินข้าวตรงเวลา เช้าเที่ยงแลง แล้วก็แบบว่าให้ดูแลสุขภาพก่อนช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นแผลในกระเพาะแบบมันเป็นเรื้อรัง มันเป็นมานานแล้ว หมอบอกให้ฟ้าวให้ตั้งใจรักษาแล้วให้มันหาย ก็ให้อยู่กับบรรยากาศดีๆ อยู่กับหม่องที่ผ่อนคลาย ว่าซั่นคุณหมอว่า ก็คือแบบห้ามทานพวกเนื้อพวกอะไร
เออ ปลาแดกเคย เจ้ากินปลาแดกบ่ได้เด้อ
กินได้อยู่
โอ๊ย เป็นเพราะว่าเพาะเป็นแผลว่าจะกินปลาแดกบ่ กินได้อยู่
กินที่มันย่อยยาก
โอ้ กินซุมมันบ่อืด ซุมมัน
ที่ท้องบ่อืด ง่าย ให้หมอว่าให้ตั้งใจรักษาแบบ อยู่กับบรรยากาศ คือแบบว่าเฮ็ดให้จิตเฮาแบบว่า เฮ็ดให้ใจเฮาแบบว่าสบาย อยู่กับที่ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ช่วงนี้ก็จะอยู่บ้านสวนนะคะ
แซ่บอยู่บักส้มนี่ หวาน
เออ อ้วนซื้อมาอ้วน
หมอว่างดเหล้า งดเหล้างดบุหรี่นะ คนไข้อะครับ ไม่ได้กินอยู่แล้ว ไม่ได้สูบอยู่แล้ว
บ่ได้กินอีหยังจักเทื่อสิ เดี๋ยวสิไปหุงข้าวให้อีแม่
ไปดูห้องใหม่ค่ะ
เอารถอันนี้ขึ้นมาแจกไป แมลงวัน
นี่ล่ะห้องแล้วล่ะค่ะ สิได้มานอนอยู่ห้องนี่ล่ะ อ๋อ ใกล้แล้วตอนนี้สร้าง มื้ออื่นนี่ได้ปูบ่ หรือเฮ็ดฝ้าก่อน
ไม่ใช่เฮ็ดฝาก่อนครับ
ฝ้าก่อนแม่นบ่
ครับ ครับ มื้ออื่นนี่ล่ะที่สิแล้วคือสาบ แล้วแล้วคือสิตีฝา
ข้างในก็แล้วเบิดละตัวสาบบ่แม่นบ่
บ่ครับ ยังนี่ ก็มอง
อ๋อ ยังมองนี่ก็มอง
ครับ เขาจะเสียมเหลี่ยม
เฮ็ดเป็นปูนเปื่อยพี่น้อง
ระวังลูกตาเด้อ
เป็นมันแรงเนี่ย มันก็ได้ลูกเบิ้งเบิ้ง
แม่สีล่ม เขาเมา
เห็นไหม อันนี้ไม่ทาสีนะ ทำแบบนี้เลย หากเขาอยากให้มันมั่น เขาต้องเอาอันนั้นเนาะ
ไม่ต้องมันครับ
อ๋อ เอามายืนบ่
ครับ แต่ว่าเรื่องสั่งอีกที
เดี๋ยวให้นั่น ไอ้นั่นมันมีอยู่มั้งลูกกิ่ง เดี๋ยวให้นั่นทาให้ก็ได้สี
ครับ
เพราะว่าสร้างสิได้เฮ็ดฝ้ากับปูกระเบื้องข้างในนะ
ปูนแห้งมันเราก็เทอยู่ ปูนแห้งสนิทจังเคลือบได้
ประตูหน้าต่างนี่เขาสั่งมาใส่ได้ยามใดนี่
สร้างแล้วก็ใส่ ใส่ได้เลยก็ปูกระเบื้องกับประตูล่ะ คือปูกระเบื้องแล้ว
ปูกระเบื้องแล้ว
ตอนจบหมด คล้ายๆว่าตอนจบหมด หน้าต่างหน้าต่างก็เป็นตอนจบ
ให้เขามาวัดได้ไว้ได้เลยบ่นี่ เพราะวันต้องสั่งเฮ็ดเนาะ
แม่น วัดเลยก็ได้
สิโทรบอกช่างมาวัดประตูหน้าต่างนั่นนะ วอลเปเปอร์เขาสั่งมาสามลาย ห้องเดียวมีสามลาย ข้างในไม่ทาสีนะคะ ข้างในจะติดวอลเปเปอร์เอา แล้วก็ข้างนอกจังเฮ็ดเป็นปูนเปลือยแบบนี้ แล้วก็จะแต่งข้างในแล้วก็ ล่าสุด ล่าสุดคือ
คือ
ล่าสุดคือ
คนสวย
จะเลี้ยงอะไร
เลี้ยงหมา
<laughs>
หมาน้อย
ปอมปอม ปอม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 
นี่
ปอม พอดีแหละ ในช่วงที่ หมอให้อยู่แบบ มองแบบว่าบรรยากาศดีๆ ถ่ายเทสะดวก แล้วก็อยู่แบบไอ้นี่พอดีแหละ มาเล่นอยู่ห้องนี้แล้วก็เลี้ยงหมาน้อย น่ารัก อยู่แบบเหมาะๆแมะๆ ซะก่อนในช่วงนี้ ช่วงที่พักรักษาตัวนะคะ เพราะว่าหมอก็อยากให้รีบตั้งใจรักษา อยากให้มันหาย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นแนวอื่นพี่น้อง บรรยากาศนะคะ ว้ายตกใจเบิร์ด
สะบัดได้อบาดนี่
อันนี้ก็จะเอาไปไว้คุณบ้านคุณปู่หนึ่งตัว ไม่รู้ว่าตัวไหนจะได้ไปบ้านคุณปู่นะคะ แล้วก็เพราะว่าจะเอาไปเฝ้าบ้านให้คุณปู่เพราะว่าบ้านคุณปู่เฮ็ดกำแพงแหละผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวบ่มีหยังเฝ้าบ้าน ก็จะไปเฝ้าบ้านหนึ่งตัวแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวก็จะปล่อยเลย แต่สิปล่อยออกมาอยู่ข้างนอกเบิดบ้าน โอ้ บ้านเจ๊เยาก็หลังใหญ่มาก บรรยากาศดี เบิ่งบ้านเจ๊เยา เบิ่ง ต้นลำไย โอ้ต้นนั้น
ทุเรียน
แตกยอดอยู่เด้ล่ะ เห็นบ่ แตกยอดอยู่เด้ พอดีล่ะพี่น้องอยู่บ้านกะ เนี่ยเอาอยู่บ้านสวน มันมีบรรยากาศถึงยางเบิ่งเนาะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ พี่น้องบรรยากาศดี บ้านเจ๊เยาก็กำลังขึ้นหลังคานะคะ โอเคนะคะ มาย่างเบิงของไม้พี่น้อง